เฮ้ย พี่กวินทำอะไรอ่ะ
เสีย 20 แล้วไม่มี
มีหาเหรียญด้วย
เหรียญ10
คลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลย
ไม่มีเหรียญ 10
เหตุเกิดที่ตู้ทิ้งแห่งหนึ่งแถวถนนกัลปพฤกษ์นะครับ จะมี4ตู้อยู่ในปั้มน้ำมันบางจากนะครับ
อุ้ย
จะมีตู้ถมน่าจะ2ตู้นะถ้าพี่กวินจำไม่ผิด คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ และจะมีตู้กล่องจุ่มด้วย แล้วก็มีตัวกล่องสุ่มนะครับให้คีบ ตู้นี้จะมียาง3ขานะครับ
เนี่ยเห็นปะ
ส่วนใหญ่ยาง3ขาเนี่ยถ้า2ขาเข้าท่าแพมเพิร์สได้จะล็อกไกลเลยนะครับ
เอ้า เอ้า ได้เฉย
เขาเรียกว่าท่าขัดยางนะเพื่อนๆ พอพี่กวินรู้ท่าออกแล้วนะครับ เทคนิคก็คือเราจะคีบแต่งตุ๊กตาไปเรื่อยๆนะครับ
เล่นท่าขัดอย่างเดียว
ให้ตัวท่าตุ๊กตาเนี่ยเข้ากับขายางให้ได้ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่พี่กวินก็คีบงัดออกมานะครับ
ใจมาที
คอก็ได้เลย
จังหวะนี้ขาหมุนลงพอดีนะครับ เข้าท่าแพมเพิร์สบินยาวๆไปเลย อีกหนึ่งตัวตึงๆนะครับ มาดูตัวต่อไปนะ ตัวนี้พี่กวินตั้งใจจะเหวี่ยงให้
เอาดิเอาดิ
งัดน้องออกมานิดนึง ดันไปเข้าป่องนะครับ
กับว่าใจ
พอจะทำเหนือและเสียฟอร์ม พี่กวินก็เลยคีบธรรมดาดีกว่า ขาล็อกสองขาเข้าบ่านะครับท่าแพมเพิร์สลอยไกลๆเลย
เฮ้ยไม่หลุด
นี่นะครับจะเป็นเทคนิค
มาเยือนแล้วนะจ๊ะ
ยางสามขานะครับ ใช้ขายางล็อกคอ
ถึง10 บาท
ดูให้จบคลิปนะครับ หากดูจบแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้พี่กวินด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีต่อไปนะครับ
เย้ คิวอะไร
ขอบคุณครับ
ไว้วันหลังมาจะได้รู้น้ำหนัก
งับลม ไอ ตู้ถมไม่ได้เล่นได้ตู้แบบวิธีเฉย สามตัวตึงๆครับผม น้องกระต่ายเลย